พี่ท่านอย่าลืมราดนมน่ากินมากเลยพี่ท่าน
โอ้ยมันนั้นช่วยไปเอาโรงเตี๊ยมฉันคืนหน่อยไอ้เพื่อนรัก
ท่านพี่
ไหนๆแกกับฉันก็สิทธิ์เดียวกัน เฮ้ยไปช่วยกัน
โรงเตี๊ยมแกทำไมนะ
ไอ้กงกงมันจะยึดโรงเตี๊ยมฉัน
ไอ้กงกงมันมากันกี่คน
มันมากัน3 คน
มันมา3 คน
แล้วก็นายพลเมาเลอร์
เพื่อจะมายึดร้านแก
ไม่ใช่มึงฟังกูสิ ไอ้นี่มึงพูดไปเนี่ย
อะไรคือไง
กงกงกับนายพลและลูกน้องมันอีกคนนึงฉันจำชื่อไม่ได้
มันมาที่ร้านแกใช่ไหม
3 คน มันมาที่ร้าน3 คนมันจะยึดร้านฉัน
ทั้งที่เป็นร้านแก
มึงฟังสิ ไม่ฟังอ่ะ
เดี๋ยวกูถามจริงกูผิดตรงไหนเนี่ย
จะเอาโรงเตี๊ยมของฉัน
แล้วมันทำร้ายแก
มึงไม่ฟังนี่
มึงไปที่อื่นไป
เพื่อนผิดอะไร
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่
เอาละไม่เป็นไรมันมา3 คน
ไม่ฟังอีกแล้ว
กูก็ฟังมึงก็บอก นี่มีไอ้เมาเลอร์
เมาเลอร์
มีเมาเลอร์มีไอ้กงกงแล้วมีลูกน้องหัวลงเถิก
อย่างนี้มึงพูดถูก3 คน นี่คือถูก
แล้วเมื่อกี้กูผิดอะไร
นี่ถูกเลยเก็บไว้เลย
เก็บไว้ถูกแล้วดูนะ
นี่ถูก
เก็บไว้แล้ว
มันมากัน3 คน
มาที่ร้านแก
มึงไม่ฟังอีกแล้ว เนี่ยมึงไม่ฟังไงมึงจะเอาแต่อารมณ์มึงไงไอ้เท่ง ไปเอาร้านฉันคืนเพื่อน
จะไม่ถามอะไรแล้ว ฉันจะพาแกไปที่ร้านเพื่อไปเอาร้านแกคืนเพราะร้านแก ไม่ถูกอยู่เหรอ เราต้องรวมพลังกัน ผลึกลมปาน กูผิดอะไร
เขาจะไปช่วยนะเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยใจจริง
มา
วางให้มันตรงดิ
นี่นะ
ลองซ้อมวางที่มึงวางเป็นหรือเปล่า
เฮ้ย
เอาใหม่ดิ
เฮ้ย
ลองวางดิลองวางดิอันนี้ลองดิ เนี่ยทำไมเขาทำได้ มึงทำไม่ได้อ่ะ เนี่ยอย่างนี้มึงทำได้ เหมือนมันแกล้งอ่ะ
ขอโทษ
ปั๊บนี่ดูเห็นดูเนี่ยเห็นไหม ฮะนี่ได้นะมา
เราจะผลึกลมปราณกัน
ได้
โอ้ย มึงมือมึงว่างใช่ไหม หยิบไปทำ
ปึ๊บ
หยิบไปเลย
ฮะอย่างนี้ได้ มึงลองเองนี่ลองเองนี่ ไม่ได้ ได้
ต้องรวมพลังแล้วล่ะ
กูคิดแล้วนะ
ว่า
ทบทวนแล้ว ตั้งสติแล้ว
ว่า
ไม่ไปดีกว่า ไปร้านแก
ไป
ดูแลตัวเองนะพี่
เฮ้ยอย่ามุด